นั่นนะฮะ นไปตัว <coughs> ใช้ผลสอบที่อยู่ตัวnó nèนี่สอบเข้ามหนึ่งหันจากโรงเรียนนั่นนะสวนกุหลาบวิทยาลัยนะ ใช่ปะล้อนะ นี่กูจ้องเกลือใช่ไปที่เหนือครอบครัว ครอบครัวกูเลยเตกูตัวจ้องเกลือฮะเนอะ เออโรงเรียนลูกเกลือเนอะ
โอ้ถ้ามันก็มีเสื้อผ้าว่าจะเอามาเผื่อ อืมจะได้เป็นไม่กลัวก็ไม่เจอหน่อย
เนอะสมหวังหรือผิดหวังเนอะ
ไม่เป็นไร ยังไงก็ได้นะของนอกนี่ไม่ใช่ว่า
จะแปลไม่มาใช้จงจัด
จะเป็นนักเรียนดี
อาคารชมพูฟ้า อาคารที่เรามาสมัครวันแรกนะครับ
นี่คือประกาศผลสอบ คนที่สอบไม่ได้จะไปโน่น
ได้ไหม
คนที่สอบได้คืออาคารนี้ ผ่านการสอบคัดเลือก ที่สี่ ประกาศ
ไก่ไก่
ประกาศ ครับ เออ รถอยู่ไหนนี่ นี่นะครับสอบติดนะครับ นี่นะ
มันไม่มี
มี
มีตรงไหน เจอเหรอ
ไป เอ๊ะอยู่ไหนลูกพ่ออยู่ไหน ลูกพ่ออยู่ไหน เย้ดีใจพ่อน้ำตาจะไหลเลยครับ <laughs> ขนาดยังก็เนี้ยเนี้ยสอบเนี้ยสอบเข้ามอ มอหนึ่งเสื้ออยู่สุสานกันเขาอ่ะ ก็สอบตีนะเขา ดีใจมากเลยอ่ะ บางคนก็ไม่มีบางคนมาแล้วไม่มีเลยชื่ออย่างเงี้ย มาดูดิ โอ้ เป็นไงครับทราบผลยัง ฮะยังเหรอพ่อดีใจด้วยนะครับ
ทำไมอ่ะ
ได้แล้วครับ หนึ่งห้าหกครับเลขที่หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าหกครับ เนี่ย ได้ปะ ยกมือหน่อยครับ ทำดีใจดีใจหน่อยครับ อ้าวกระโดดครับหนึ่งสองสาม เย้แค่นี้ เย้ ที่ตัวกูสมหวังที่ตัวกูผิดหวังที่กูมั่วนะจ้าเจียงเขา อืมล้อเสร็จเลยล้อนะ ที่จะปุ๋ยที่ตัวนะ รอแม่แป๊บนึง เดินเนาะ
ถ้าแม่มาอีกทีแม่ได้ไปเข้านู้นแน่
เดินเนาะคือยันแต่รู้โรงเรียนเอ่อ ที่อยู่ตู้เนาะนะอย่ากันแต่เนาะเอ่อมสี่มห้ามหกขันวะนะมหนึ่งถึงมห้า มหนึ่งมสองมสามมสี่มห้ามหกนี่มีถึงมหกเลยใช่ไหมครับ
มีแล้วก็มีทับด้วย
อืมนี่ครับ ก็คือ
มหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งทับ
โรงเรียน สวนกุหลาบ วิทยาลัยชลบุรี นะครับ
อืม
อืม นี่ก็สภาพแวดล้อมทางแต่โรงเรียนโอ้กว้างเกินเนอะ เออดีใจด้วยนะครับคนนี้ครับ เดี๋ยวหน่อยอยู่กูจีอ่ะอืมตัวใช้เอ่อย่อเยอะปวนะเหรอ คือขันว่าห้องปวดอ่ะตัวนี้สอดสอดจะล้อไอ้สังเกตแต่โรงเรียนเนาะนะ จงเกินเนอะ ลองเข้าหนูกุนตอกคือฮะ ขอนับว่าจะ từ ừ so chứ phan tê to hành tại lô chính tay nó làm cho nó na hậu sẽอยู่ตู้อยู่ภูมิใจเกิด นี่ ก็ กูมันเลยที่จอยสอดล็อกกันเตาเกลือเนาะ ภูมิใจเกลือ โอ้ฮันหนูกูถึงเตาเกลือ อืม ห้องหนูอย่าห้องพวกแต่อืม เตาเกลือนะ นะจะให้สาวสุดร้อยสังเกตแต่โรงเรียนเนาะเนาะ ไป เราไปรายงานตัวข้างบนดีกว่า <coughs> รายงานว่าจะ สอดล้อหมดเลยสอดรุ่นโรงเรียนเสานะ รายงานตัวเราเสา
รายงานตัวแป๊บเดียวที่ ดีกว่าที่ไอ้นี่ไม่ติด ถ้าไม่ติดนู่นนั่งอยู่ในแอร์ หนาวขาสั่น
ครับ
ถ้าเขายิ่ง
ก็รู้เองทำได้อยู่แล้วเนาะ
แต่โอ๊ตบอกว่าได้ที่สามร้อยได้ที่ร้อยสามสิบกว่า ที่ไหนได้พอไปดูอีกที
ได้ที่สามจานโลเลยสามร้อยกว่า
เกือบโล เกือบโลเลย
ถ้าโอ๊ตได้นี่คอมก็ต้องได้แน่ๆอยู่แล้วเนาะ
ครับ
นะ นั่นคือข้างบนนี้นะครับข้างบนนี้คือคนที่สอบผ่านแล้วไปรายงานตัวข้างบนนะ ไปไปขึ้นไปข้างบน นี่สำหรับคนที่สอบผ่าน จะเข้ามารายงานตัวตรงนี้ มันต้องมีเอกสารอะไรเปล่าไม่รู้ว่าเพื่อน
เขาหรือไม่เขาก็น่าจะให้มา เราไปทางนู้น
นี่ครับ คือคนที่สอบได้จะมารายงานตัวตรงนี้ อืม โอ้โห นี่ครับกันนี้จะมาเล่นบาสที่นี่แล้วนะครับ
ไม่ถึง ไม่ถึงหรอก
นี่นะ อ่า ที่รายงานตัวสอบผ่านมหนึ่ง
พันพันพันแปดพันแปด
ย้ายกลางคัน ลำดับที่ สามร้อยกว่า ที่หนึ่งร้อยเท่าไหร่นะเพื่อน
นี่ไง
อ่าก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเท่าไหร่นะลูกห้าสิบหก
ห้าสิบหก
ร้อยห้าสิบหกเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเข้าแถวนะคะ ตัวเล็กคะมานี่ลูก อธิบายเรื่องแรงตัวนี้ เวลาที่เรามาติดต่อราชการที่โรงเรียนเราเป็นนักเรียนต้องเป็นนักเรียนนะคะ ครับเข้าแถวเลยลูก
มันมันดูแม่แต่งให้มา
ไม่เรียบร้อยอ่ะ
ก็ดูแม่แต่งอ่า
วันที่สิบเก้าชุดนักเรียนเต็มยศนะคะ
ครับอันนี้ นำมาคือนั่นเราไปตัวใช้ผลสอบแต่ไปติดชุดนักเรียนมาพวกถูกว่า ในตัวที่เรียบร้อย เนี่ยถอดสปลาเคียวจูหอจะมาได้ใช้เหรอ เนี่ยสปลา เลยครับ สวัสดีครับคุณครูก่อน
ไอ้ที่มันกินได้
ครับสวัสดีครับ
เอ๊ะมันกินได้จริงป่ะ
เฮ้ย
ขอถ่ายได้ไหมครับถ่ายวิดีโอได้ไหม
ให้ผู้ปกครองเซ็นค่ะลูก
อ๋อ ถ้า ถ้าวันหลังให้ให้ให้คุณแม่มันมาดำเนินเรื่องอะไรได้ใช่ไหม
ได้ค่ะได้
แต่วันนี้คุณพ่อมาได้เนาะ
ค่ะ อันนี้ลำดับที่เท่าไหร่คะ อ่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรลูกเดี๋ยว
อันนั้นเดี๋ยวของของอีกไลน์ค่ะคุณพ่อได้ไหมคะ
พี่
เซ็นชื่อพ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะชื่อพ่อค่ะ
แล้วเซ็นหรือว่าเซ็นอ่าเขียน
อ่าเขียนชื่อค่ะขอเป็นชื่อเนาะ
ลำดับที่เท่าไหร่คะ อะไรนะลูก ทั้งคู่
พ่อพ่อชื่อกิติ ศักดิ์ลูกชายชื่อกิติวัฒน์
ค่ะคุณพ่อขอเบอร์โทรด้วยค่ะ
ครับเอาเบอร์แม่ให้ลูก
เอาเบอร์ที่ติดต่อได้ค่ะ
เอาเบอร์แม่ดีกว่าพ่อพ่อไม่ค่อยเลย บอกเบอร์แม่มาได้ลูก เอ็มมาลูกเออ ศูนย์เลยนะ ศูนย์แปดปะ อันกดตรงรายชื่อก็ได้ครับ ไม่ไม่ไม่อันนี้มันคือละเอียดกันโทร เราดูตรง ตรงชื่อ เออแล้วก็เลื่อนมา เอ็ม เอา เอ็มไทยเออ
คนนี้รายงานตัวไหม
ศูนย์แล้วครับ ศูนย์เก้า สองเก้า หนึ่งหก หนึ่งห้า สาม
อันนี้เป็น ใบมอบตัวนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวคอมครับคอมนั่งไหนลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อถ่ายวิดีโอไว้เดี๋ยวไม่เข้าใจเดี๋ยวพ่อไปเปิดดูละ นะ
ค่ะ อันนี้คือ ใบมอบตัวจะแยกเป็นสองชุดนะคะ จะมีสองชุดให้เตรียมเอกสารตามนี้เนาะเนี่ยค่ะ เรียงเรียงเอกสารตามใบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเตรียมอย่างละหนึ่งชุดแยกเป็นสองชุดแบบนี้
อืม
เนาะ อันนี้คือ
ลำดับที่เท่าไหร่คะ
อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งหนึ่งชุด แล้วก็อย่างละหนึ่งเหมือนกันหนึ่งชุด เตรียมเอกสารมาเหมือนกัน
อืม
ต่อแถวสักครู่
สำเนาถูกต้องอะไรมาให้เรียบร้อย
อย่างอย่าง อย่างละสองชุด
ก็คืออย่างละหนึ่งค่ะ อย่างละหนึ่งแต่ว่าแยกเป็นสองชุด
อ๋ออย่างละหนึ่ง
เหมือนกันเตรียมเอกสารเหมือนกันเลยสองชุดนะคะ
อ๋อ
แล้วก็สำเนาถูกต้องมาให้เรียบร้อย เขียนข้อมูลตรงนี้มาให้เรียบร้อย ติดรูปมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ให้อ่ะให้ให้ชัดเจนนะคะอ่ะส่วนอันนี้จะคือเป็นของที่วันนั้นนะคะ
ลำดับที่สอบได้ค่ะ
จะเป็น
เท่าไหร่ลูก
อ่า ค่าบำรุงกิจกรรมของในเครือสวนกุหลาบเนาะ ตรงนี้ให้เตรียมมาเท่านี้เลยนะคะ
ครับ
อันนี้แล้วส่วนชุดอุปกรณ์ทั้งหลายนะคะ ก็คือจะมีขายในวันนั้น คุณพ่อก็คือสามารถเตรียมเตรียมเงินมาซื้อชุดวันนั้นได้เลยเนาะ
ประมาณโต๊ะที่สามค่ะ
อืม
ค่ะ
มาวัดตัววันนั้นแล้วก็
ก็คือค่ะก็จะมี ลองลองให้เด็กไปลองก่อน ก็ได้ค่ะแล้วคราวนี้เดี๋ยวถ้าเด็กขึ้นไปมอบตัวแล้วคุณพ่อก็ไปซื้อให้คุณแม่
อันดับที่เท่าไหร่คะ
วันที่อะไรนะที่มอบตัววันที่สิบเก้าเนาะ
อ่า เนาะ โอเคเรียบร้อยเนาะ
ไม่มีอะไรเซ็นแล้วใช่ไหมโอเคครับขอบคุณครับ
เตรียมตังมาจ่ายค่าบำรุงการศึกษานะคะค่าเทอมฟรีค่ะ
อ๋อ ครับ ครับขอบคุณมากครับคุณครูครับสวัสดีครับ ไป
แค่เทอมนักก็สี่พันกว่าแล้ว
อืมเฮ้ยสี่พันกว่าเองถูก ผู้อื่นเขาอะค่าเทอม
หมื่นกว่า
เป็นหมื่นนู่น
หมื่นสองหมื่น
ดูเลยครับเอ่อคนที่สอบได้เห็นว่าแป๊บเดียวเองจริงครับ คือคนที่สอบไม่ได้ก็จะนั่งรออยู่แต่ข้างในเนาะ
อืมแล้วก็จนกว่าเขาอยู่
เองเข้าใจปะ
ครับ
อืมโอเค
ถ้าถึงเนี่ยเขาไหว้เลยนะเนี่ย